เปิดตำนานยันหลังเหรียญและเสื้อยันหลวงปู่จันทร์วัดนางหนูลพบุรี เรื่องราวจะเป็นยังไงโปรดติดตามได้ในคลิปนี้ครับผม สวัสดีครับ กลับมาพบกับรายการศิลปะเวทกันอีกครั้งนะฮะเมื่อคลิปที่แล้วหลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะครับถ้าใครได้ดูนะเราได้ทิ้งจิ๊กซอว์ไว้นิดนึงนะครับว่าเราจะนำเสนอพระอาจารย์ถือว่าเป็นเซตชื่อรูปสุดท้ายในยุคอินโดจีนที่เขาเรียกขนานนามคล้องจองกัน นั่นก็คือจาดจงคงอี แต่หลายท่านไม่คุ้นนะครับท่านสุดท้ายก็คือหลวงปู่จันทร์วัดนางหนูนะครับบางทีเนี่ยคนยุคนั้นเนี่ยอย่างผมยกตัวอย่างเช่นหลวงพ่อมหาขาบโกวิโทเนี่ยซึ่งเป็นครูบาอาจารย์ผมท่านก็จะเรียกว่าจาดจงคงจันทร์ไม่แน่ใจว่าทำไมท่านไม่รวมหลวงพ่ออีไปด้วยนะครับแต่บางทีเนี่ยในหนังสือพระเก่าๆบางเล่มเนี่ยก็เขียนว่าจาดจงคงอีจันทร์นะครับซึ่งหลวงพ่อจันทร์วัดนางหนูเนี่ยต้องบอกเลยนะฮะว่าเป็นพระคณาจารย์ที่สำคัญในยุคนั้นเลยนะครับในพิธีต่างๆที่เกี่ยวกับเรื่องของการอธิษฐานจิตพวกเสื้อยันหรือว่าเครื่องรางต่างๆที่แจกทหารเนี่ยไปรบในยุคอินโดจีนเนี่ยต้องมีรายนามของหลวงพ่อจันทร์วัดนางหนูนะซึ่งก็สอดคล้องกับที่แฟนช่องของเราท่านหนึ่งขอมานานมากผมเชื่อเลยว่าขอข้ามปีนะบอกว่าอยากให้ทำเรื่องหลวงพ่อจันทร์วัดนางหนูซึ่งผมก็บอกแล้วว่าผมไม่ได้ถนัดหลวงพ่อจันทร์วัดนางหนูนะก็เลยได้ติดต่อเพื่อนรุ่นน้องท่านหนึ่งซึ่งเป็นเพื่อนใน Facebook แล้วก็เป็นคนที่นิยมสะสมพระเครื่องด้วยกันก็คือคุณฉัตรมงคลลพบุรีหรือคุณเต๋าลพบุรีเนี่ยนะซึ่งเป็นคนพื้นที่นะแล้วก็ได้เรียนรู้พวกวิชาการต่างๆนะหลวงพ่อจันทร์วัดนางหนูเนี่ยกับทางอาจารย์คฤหัสถ์ท่านหนึ่งนะครับซึ่งเป็นศิษย์หลวงพ่อดำวัดเสาธงทองนะ เอาแล้วหลวงพ่อดำวัดเสาธงทองไปเกี่ยวอะไรหลวงพ่อจันทร์นะครับเพราะว่าต้องเข้าใจอย่างนี้ฮะหลวงพ่อจันทร์วัดนางหนูเนี่ยท่านมีลูกศิษย์หลายท่านนะเช่นหลวงพ่อผลวัดเนินทองก็เป็นลูกเลี้ยงหลวงพ่อจันทร์นะแล้วก็อาจารย์ท่านเนี้ยนะครับที่ลพบุรีเนี่ยนะครับท่านก็เป็นลูกศิษย์เหมือนกันชื่ออาจารย์ตักนะแล้วก็อีกหลายท่านนะก็เป็นลูกศิษย์เนื่องจากหลวงพ่อจันทร์เนี่ยท่านเกิดปี 2395 นะท่านอ่อนกว่าหลวงปู่สุขเพียง 5 ปี นะแต่ว่าท่านเนี่ยอายุยืนนะสิ้นปี 2490 ดังนั้นเนี่ยท่านก็จะมีลูกศิษย์เนี่ยหลายยุคด้วยกันนะครับอย่างลูกศิษย์อีกท่านหนึ่งที่หลวงปู่ดีวัดเทพากรเล่าให้ผมฟังนะผมไปเรียนกับหลวงปู่ดีนะครับก็เป็นยันในสายหลวงปู่จันทร์นี่แหละนะก็บอกว่าหลวงพ่อผิววัดคลองสระบัวเนี่ยก็เป็นศิษย์หลวงปู่จันทร์เหมือนกันนะอันนี้ก็เป็นเรื่องของคนเก่าแก่เขาเล่ากันนะดังนั้นเนี่ยผมก็เอาหนึ่งก็คือเสื้อยันของปู่จันทร์มาตั้งด้วยยันหลังเหรียญหลวงปู่จันทร์เนี่ยมาตั้งด้วยในการบรรยายคลิปครั้งนี้แล้วก็ได้ขอยืมภาพนะจากคุณเต๋าเนี่ยนะเอามาเป็นตัวอย่างให้ดูว่าผ้ายันหรือเสื้อยันของปู่จันทร์เนี่ยจะลงด้วยยันอะไรบ้างนะครับรวมถึงการเฉลยชื่อณหลังเหรียญด้วยนะบางท่านเนี่ยอ่านงานเก่าๆมานะเขาเขียนว่าชื่อหนึ่งนะเดี๋ยวมาเฉลยกันในคลิปนี้นะตอนสาธิตว่าจริงๆแล้วชื่ออะไรนะครับแต่ก่อนจะไปสาธิตนะครับเดี๋ยวผมขอเกริ่นประวัติหลวงปู่จันทร์เล็กน้อยนะหลวงปู่จันทร์เนี่ยท่านเป็นคนบางพุโทจังหวัดลพบุรีท่านเกิดปี 1395 แล้วก็ในวัยหนุ่มเนี่ยก็กล่าวขวัญกันว่าท่านเป็นผู้ที่เลืองอาคมอยู่แต่เก่าก่อนอยู่แล้วนะอาจจะเรียนกับโยมพ่อของท่าน แล้วก็เป็นคนที่ออกแนวที่ว่าเรียนของขึ้นนะครับทั้งด้านเมตตามหานิยมเล่ากันว่าท่านมีภรรยาถึง2คนตอนที่ท่านครองเพศฆราวาสนะแล้วก็หลายท่านก็บอกว่าหลวงพ่อจันเนี่ยไปเรียนกับหลวงพ่อเนียมวัดเสาธงทองแล้วก็ไปเรียนกับหลวงพ่อกลั่นวัดพระญาซึ่งตรงนี้ข้อมูลเนี่ยยังไม่ถูกทำให้กระจ่างทราบแต่ว่านะครับนี่เป็นคำบอกเล่านะในสายหลวงพ่อดำวัดเสาธงทองเนี่ยบอกว่าท่านเนี่ยไปฝังเข็มทองกับหลวงพ่อกลั่นวัดพระญาติซึ่งหลวงพ่อกลั่นวัดพระญาติเนี่ยมีวิชาเข็มทองนะหลังจากที่ท่านมรณะท่านบอกอนุญาตให้กับหลวงพ่อดำวัดเสาธงทองเนี่ยบอกว่าให้เอาเข็มของท่านเนี่ยออกจากตัวท่านเก็บเป็นที่ระลึกได้นะอันนี้คือคุณเต่าเล่าให้ฟังนะก็เป็นเรื่องของหลวงพ่อจันทร์นะเรื่องของพุทธคมเนี่ยก็ไม่ปรากฏที่แน่ชัดแต่ที่แน่ชัดก็คือว่าท่านโด่งดังมากในยุคอินโดจีนนะ แล้วก็ก่อนที่ท่านจะมาบวชเนี่ยเล่ากันว่าท่านเป็นเสือปล้นนะแล้วก็มีวีรกรรมต่างๆมากมายนะสุดท้ายแล้วเนี่ยมาพิจารณาตัวเองว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันก็เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตานะท่านก็เลยกลับมาบวชวัดตรงข้ามกับวัดนางหนูนี่แหละโดยที่มีเจ้าคุณเนียมวัดเสาธงทองบวชให้นะคนก็เลยอาจจะคิดว่าเจ้าคุณเนียมเป็นอุปัชฌาย์ก็คงจะได้เรียนวิชามาบ้างนู่นนี่นั่นเนาะแต่เหนือสิ่งอื่นใดเนี่ยก็รู้แต่เพียงว่าหลวงปู่จันทร์เนี่ยก็ได้พัฒนาวัดนางหนูนะครับพัฒนาจนปัจฉิมวัยเนี่ยท่านจะย้ายมาอยู่วัดเสาธงทองจนวาระสุดท้ายนะครับก็มรณภาพที่วัดเสาธงทองนั่นเองนะครับเรื่องราวของยันนะครับยันเนี่ยที่จะพูดถึงเนี่ยจะมี2ประเภทนะครับก็คือ1ยันที่อยู่หลังเหรียญ2478นะครับท่านทำเหรียญแล้วนะหลวงพ่อจันเนี่ยนะครับแล้วก็อีกยันหนึ่งก็คือจะเป็นยันที่ปรากฏในผ้าเช็ดหน้าแล้วก็ปรากฏในเสื้อยันซึ่งมันเป็นยันเดียวกันนั่นแหละนะครับแต่ก่อนจะไปสาธิตขอประชาสัมพันธ์นะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับแล้วก็สมัครเป็น YouTube Member ให้กับช่องศิลปะพระเวทนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เราพัฒนาฝีมือแล้วก็พัฒนางานนะครับมานำเสนอพวกท่านเนี่ยอย่างต่อเนื่องแล้วก็มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับผมสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็ดีนะครับก็ขออาราธนาคุณครูบาอาจารย์โดยมีหลวงพ่อจันทร์วัดนางหนูเป็นประธาน ขอให้ผู้ที่นำความรู้ที่ชมจากคลิปนี้หากนำความรู้ไปใช้ในทางที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมเป็นความรู้ในด้านทางกุศลเป็นความรู้ที่ชอบธรรมขอให้มีความเจริญรุ่งเรืองหากใครนำความรู้ไปใช้ในทางอกุศลไปใช้ในการปลอมแปลงพระเครื่องหลวงปู่จันทร์หรืออะไรก็ตามที่ทำให้เกิดความเดือดร้อนวุ่นวายขอให้คนเหล่านั้นไม่สามารถใช้วิชาหลวงปู่จันทร์ได้และแพ้ภัยตนเองครับสาธุ เรื่องราวของหลวงปู่จันทร์วัดนางหนูนะครับต้องบอกไว้เลยว่าผมนี่ได้รับแรงบันดาลใจจากเมื่อนานมาแล้วนะฮะที่ผมเดินสนามพระเครื่องเนี่ยนะแล้วก็มีผู้นิยมพระเครื่องท่านหนึ่งนะก็เล่าว่านะผมก็สนใจเรื่องพระผงน้ำมันหลวงปู่จันทร์เนาะเพราะว่าในสมัยนั้นเนี่ยเรื่องปัจจัยมันจำกัดเนาะจะไปหาเช่าตะกรุดไม้รวกนะหลวงปู่จันทร์ท่านดังตะกรุดไม้รวกเนี่ย ในราคาแพงๆนะฮะหรือเหรียญ 2478เนี่ยโอ้โหพูดตรงๆเลยดูไม่เป็นเลยนะดังนั้นแล้วเนี่ยก็พยายามหาพระผงวัดโคกหม้อนะหลายคนนะเคยถามผมว่าแนะนำพระผงที่น่าบูชาผมก็จะแนะนำว่าหนึ่งในนั้นเนี่ยก็จะเป็นพระผงวัดโคกหม้อนะของหลวงปู่จันทร์วัดนางหนูเนี่ยคนนั้นเนี่ยก็บรรยายเลยบอกโอ้โหน้องเล่ากันว่านะเขาว่าเขาเป็นคนลพบุรีนะเขาบอกว่าหลวงปู่จันทร์เนี่ยนั่งกรรมฐานนะนั่งใต้ต้นโพนี่ต้นโพเฉาเลย เนื่องจากว่าท่านเพ่งกสิณไฟนะอันนี้ผมก็ไม่รู้จริงเท็จยังไงนะเขาเล่ามาอย่างเงี้ยว่าไอ้ความที่เราชอบหลวงปู่จันทร์อยู่แล้วเราก็ฟิตขึ้นมาเลยนะเราก็พยายามหาพวกพระเนื้อผงนะเนื้อผงน้ำมันนะวัดโคกหม้อนะที่เรามีกำลังที่จะเช่าได้ซึ่งปัจจุบันก็ยังไม่แพงมากนะฮะ ก็ต้องดูที่เนื้อด้วยนะฮะดูที่เนื้อด้วยนะเพราะว่าพระเป็นผงน้ำมันนะมันก็ดูยากนิดนึงเนาะ นะแล้วก็มาได้สนทนากับคุณเต๋านี่แหละนะก็ได้รู้ลึกๆนะในสายหลวงปู่จันทร์นะเริ่มต้นนะครับจากที่ผมเกริ่นเลยนะหลวงปู่จันทร์เนี่ยท่านมียันชนิดหนึ่งนะครับเป็นยันนะอย่างนี้นะ สมัยก่อนใครถามผมว่านะเนี่ยนะครับหลวงปู่จันทร์เนี่ยชื่อนะอะไรนะ ผมก็จะบอกว่าเป็นณปตลอดนะ คือโครงสร้างเนี่ยมันเหมือนณปตลอดนะณตัวนี้นะ หลังเหรียญเขาจะเป็นรูปนี้นะครับแล้วก็ลงอีนะครับอีกาโลโหติสโมจงเกิดเป็นอีนี่แหละแล้วก็สวานะครับ สวากาโลโหติสโมจงเกิดเป็นสวานะ แล้วก็สุกาโลโหติสโมจงเกิดเป็นสุนะ ทีนี้เนี่ยนะครับประวัติเนี่ยเขาบอกว่ายันนะตัวเนี้ยนะหลังเหรียญปี 2478 เนี่ยนะเขาบอกว่าเป็นณเฉลียวเพชรนะครับซึ่งผมได้ถามสายตรงมาแล้วนะปรากฏว่าไม่ใช่ณเฉลียวเพชรนะครับวันนี้ได้เฉลยกันเลยเป็นที่แรกเลยนะครับเขาเรียกว่าณทรหดนะครับณตัวนี้เนี่ยหลวงปู่จันทร์จะใช้ลงกระหม่อมนะฮะสำหรับคนที่ไปหาท่านในสมัยนั้นเนี่ยท่านจะใช้ณตัวเดียวเนี่ยนะตัวนี้แหละนะใช้ในการลงกระหม่อมนะแล้วก็มีหัวใจยอดศิลนะยอดศิลก็คือ พุทธสังมินะครับ สังเนี่ยจะไม่ได้ลงเป็นนิคหิตแบบนี้นะฮะจะลงแบบนี้นะสัง แล้วก็มินี่เนาะอาจจะเป็นมหาอากาศอย่างนี้นะแล้วก็มิลงแบบนี้ นะครับ ซึ่งคาถาเสกเนี่ยก็ส่วนใหญ่เนี่ยจะอยู่ในเสื้อยันที่เราจะสาธิตให้ดูนี่แหละว่าเสื้อยันท่านเนี่ยมีคาถาอะไรลงบ้างนะครับซึ่งหลวงปู่จันทร์เนี่ยบอกเลยคลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปที่ไม่ได้สร้างความหนักใจผมมากเนื่องจากหลวงปู่จันทร์เนี่ยท่านใช้ยัน ค่อนข้างเป็นยันไม่ซับซ้อนนะเป็นยันไม่ซับซ้อนแล้วก็ใช้แบบเดี่ยวๆมั่นใจของท่านนะเนื่องจากว่าท่านนะอย่างที่บอกนะท่านเป็นเสือเก่านะ แล้วก็ความมั่นของท่านก็มีนะแล้วก็ชื่อเสียงเรื่องของคงกระพันล่ำลือกันมากนะครับก็รอดพ้นมาได้ด้วยบารมีของปู่จันทร์นะครับที่สงเคราะห์ให้นะพวกทหารพวกอะไรในยุคนั้นนะ ทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องของวิชาการเลขยันนะครับที่ปรากฏในเสื้อยันหรือผ้ายันของท่านนะเสื้อยันของท่านผมถามมาแล้วนะฮะเขาบอกว่าเสื้อยันของท่านเนี่ยจะลงเป็นสีแดงเป็นหลักที่แจกทหารนะฮะส่วนสีเหลืองเนี่ยที่ขึ้นมาให้ชมเนี่ยนะครับตัวอย่างเนี่ยที่เป็นของคุณเต๋าเนี่ยนะ จะหาพบได้ยากมากนะอันนี้คือเจ้าของเก่าเนี่ยอยู่บ้านนี่ติดกับวัดเสาธงทองเลยนะครับนี่เขาเล่ามานะ ดังนั้นแล้วเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นโชคดีนะที่เราได้ดูลายยันลายมือของปู่เนาะ อ่ะยันมากลับมาที่เรื่องยันกันบ้างนะครับยันของท่านจะเป็นยันสี่เหลี่ยมนะสี่เหลี่ยมแล้วก็เคยคลิปกันหลายทีแล้วนะครับก็จะลงด้วย จัตุยันตังสันตัง วิกึงคะเลนะก็ลากไปจัตุยันตังสันตังวิกึงคะเลนี่สนธิหน่อยสนธิยันตังสันตังวิกึงคะเลนะครับ แล้วก็เป็นยันที่ เป็นยัน8มุมนะครับนี่4แล้วเนาะต่อไปก็เป็น8จตุโคนจามหายันตังพรหมภักษะไม่เสียยันตังสันตังวิกึงคะเลนะ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ตรงกลางจะลงอักขระทั้งหมดมีณที่ผมบอกเนี่ยนะครับตรงจุดเนี้ยนะจุดนี้นะครับจุดนี้นะจะลงณเนี่ยที่เป็นณทรหดนะตัวนี้เนี่ยผมแยกมาลงให้มันดูชัดๆเนาะเดี๋ยวมันจะลงแล้วจะไม่เห็นกันอีกนะเนี่ยนะครับอันนี้จะลง4มุมเลยนะครับนะก็จะลง4มุมเลยนะครับมุมนะครับมุมเนี้ยนะครับมุมเนี้ยก็จะลงอักขระชุดที่ผมบอกก็คือ พุทธสังมิพุทธะนะ สัง นะสังท่านไม่ใช้นิคหิตนะสังใช้แบบนี้นะครับมินะมิอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงกลางนะตรงกลางยังเป็นปริศนาอยู่นะครับในหนังสือพระเก่าๆเขาจะลงแบบนี้นะเขาจะลงแบบนี้เหมือนกับประมาณว่า ท่านน่าจะลงคำว่าพระผมก็เข้าใจว่าพระเหมือนกัน นะฮะเหมือนรอเรือเลยนะแต่จริงๆถ้ามันรอเรือมันควรจะเป็นอย่างนี้หรือเปล่านะมันควรจะอย่างนี้หรือเปล่าแล้วก็ชักขึ้นมาอย่างนี้หรือเปล่า นะอันนี้คือข้อสันนิษฐานนะแต่ทีนี้เนี่ยนะครับตรงกลางเนี่ยมันทำให้ผมหวนคิดถึงครูบาอาจารย์ผมรูปหนึ่งนะมันเหมือนตัวนี้ฮะลองเดาดูซิว่าควรจะเป็นตัวอะไรนะ ลองเดาดู พอนึกได้ไหมว่าเป็นตัวอะไร มันเหมือนเทาะนะ ถามว่าเทาะมีคนเขียนอย่างนี้ไหมมีคนเขียนอย่างนี้ก็คือพระครูใบดีกาบุญชูวัดเกาะหงท่านเขียนคล้ายๆอย่างนี้นะท่านจะเขียนว่ามันเหมือนกับเลข2นะคือคนโบราณเนี่ยท่านก็มองว่ามันเหมือนคล้ายเลขอะไรท่านก็เขียนลายแบบนั้นนะบางคนก็ไม่ได้เขียน แบบนี้นะ แบบนี้คือเป็นเทาะที่เรารู้จักกันรายการเราทำเรื่องเทาะกันหลายหลาย EP แล้วลองกลับไปดูได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นปริศนาไว้ตัวหนึ่งนะครับ นอกจากอักขระเหล่านี้แล้วนะครับก็จะมีลงมีอักขระนะนะ โม พุท ธา ยะ อันนี้มีแน่นอนแล้วก็มีโสทายะนะครับโส ทา ยะ เอานะมาสนธิกับโสทายะโมสนธิกับตรงนี้พุทธสนธิกับตรงนี้ทาต่อกับตัวนี้ยะต่อกับตัวนี้ก็เป็นนะโสทายะโมโสทายะพุทธโสทายะทาโสทายะโสทายะนะครับยังไม่หมดนะยังมีมะนะครับมะอะมินะครับมะอะมินะผมก็นึกว่าจะเป็นมะอะอุนะแต่กลายเป็นมะอะมิ นะครับ มะอะมิก็คือมะโสทายะอะโสทายะมิโสทายะนะครับอันนี้คืออักขระทั้งหมดที่จะปรากฏในยันสี่เหลี่ยมที่ผมจะเขียนให้ดูนี้นะ มาดูว่าอยู่ตรงตำแหน่งไหนกันบ้างนะครับ อยากเขียนตารางใหม่ดีกว่า ยันก็จะเป็นอย่างนี้ครับ จตุยันตัง สันตังวิกึงคะเล จตุโกนจามหายันตังพรมภักษะเหยันตังสังตังวิกึงคะเล ด้านในนะลงตัวคล้ายๆตัวนั้นที่ผมบอก นะตัวพระหรือตัวเทาะเนี่ยเป็นไปได้ทั้งสองอย่างเลยนะ นะตรงนี้เนี่ย ท่านจะลงเป็น ตัวพุทธนะพุทธการโลโหติสมโมจงเกิดเป็นพุทธแล้วทีนี้ลงทะนะทะข้างล่างทะอยู่ข้างล่างนี่ สังนะสังอยู่ตรงนี้ สังลงสังแบบนี้ แล้วก็มินี่จะลงเบี้ยวๆหน่อยแต่ไม่เป็นไรผมจะลงให้มันแบบดูตรงๆหน่อยแล้วกัน นะ นี่พุทธสังมิล้อมนะครับแล้วก็ ตรงแต่ละมุมเนี่ยจะลงเป็นณทรหดนะครับ ผมย่อให้เล็กหน่อยนะเพราะพวกเรารู้กันหมดแล้วนี่ ในบางเล่มเนี่ยเขาบอกว่าชื่อณเฉลียวเพชรนะฮะณเฉลียวเพชรแต่ว่า ก็ต้องเชื่อคนที่เรียนเนาะ คนที่เรียนเนี่ยอาจจะชัดเจนกว่านะครับ เพราะว่าลูกศิษย์ของปู่ดำที่เป็นฆราวาสยังอยู่นะฮะยังมีชีวิตอยู่เนาะ ซึ่งก็เหลือหนึ่งเดียวแล้วนะครับ นะครับ อันนี้เป็นสี่ทิศเนี่ยเขาเรียกว่าณ ทรหด ในมุมยันนะครับจะลงอะไรลงเป็นยันองค์พระอะศีสะพุทธาวิชัยเตมะศีสะพุทธาวิชัยเตอะศีสะพุทธอังคะพุทธาวิชัยเต อุปาทพุทธาวิชัยเตแล้วก็ลงมะกาโลโหติสมโภเกิดเป็นมะอะกาโลโหติสมโภจงเกิดเป็นอะแล้วก็อุณาโลมาปนะชาเตสังรุสุปุสะปุสะ อุณาโลมาวิชาปนะชาเตสังรุปุสะปุพะแล้วก็ตอนนี้อุถือว่าเป็นอุณาโลม อุณาโลมาวิชาปนะชาเตสังรุสุปุสะปุสะนะอันนี้ก็จะลงเหมือนกันนะครับ ทั้ง4ทิศลงเหมือนกันหมดเลยนะ ลงมะนะครับลงอะ อันนี้ก็ลงอุเนาะ นี่เขาก็ลงอย่างนี้เนาะ ลงเหมือนกันหมด ผมก็จะไม่เรียกสูตรเนาะเดี๋ยวมันก็จะช้า นะเพราะเรามีพื้นฐานกันมาบ้างแล้วเนาะ มาก็ เหมือนกันอันนี้ก็ลงองค์พระ องค์พระเนี่ยนะครับในยันเสื้อยันภูจันเนี่ยจะมีองค์พระ4ทิศนะครับ1 2 3 4เนี่ยนะครับแล้วผมคิดว่าตัวนี้น่าจะเป็นตัวเทาะนะในความคิดเห็นของผมเองนะแต่ไม่ได้ฟันธงนะมันก็จะเป็นพระเจ้าห้าพระองค์อันนี้ความคิดของเห็นของผมนะ นี่ตรงนี้เป็นมะเนาะ นะครับแล้วก็ผมพักษะไม่เห็นกันสังตั้งวิกึงกะเลผมพักษะไม่เห็นกันตั้งสันตั้งวิกะเลผมพักษะไม่เห็นกันตั้งสังตั้งวิกะเลผมพักษะไม่เห็นกันตั้งสังตั้งวิกะเลอันนี้ก็กลึงเนาะ4มุมให้หมดเลยนะครับนะ ด้านนอกนะครับมาถึงด้านนอกนะครับเนี่ยเขาจะลงคาถาณโสทายะเนี่ยนะ แล้วก็โสทายะ โส ทา ยะ โม โสทายะโส ทา ยะ ลงมาเรื่อยๆนะครับนี่ก็จะเป็นพุทธ โส ทา ยะ อันนี้ก็ทา โส ทา ยะ อันนี้คือยะ โส ทา ยะ เขียนกับหัวเป็นธรรมดาครับแยกประสาทนิดนึง นะแล้วก็มะนะตรงนี้มะนะ มะ โส ทาครับ ยะ อะ โส ทา ยะ มันแทนที่จะเป็นอุนะมันกลายเป็นมินะ มิ โส ทา ยะนะ คือมันอาจจะเป็นการเขาเรียกว่าอาจจะรวมมะอะอุแล้วก็อาจจะเป็นพุทธสังมิอย่างนี้ก็ได้นะเป็นไปได้นะเพราะมิเนี่ยมันใช้เยอะนะมันเป็นยอดศิลป์ก็ได้เป็นหลายอย่างได้นะครับทีนี้เนี่ยรอบนอกเนี่ยรอบนอกก็จะลงแบบ องค์พระด้านในนั่นแหละนะครับโหยันท่านง่ายๆนะง่ายๆลงง่ายๆนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่8มุมนะครับก็ลงไปสิ8มุมเนาะ มะ อุ นี่ลงไป อันนี้ก็ลง องค์พระ แล้วก็ลงนาโลม อันนี้ก็คือมะ อันนี้เหมือนกันองค์พระ มะ เหมือนกันนะครับองค์พระ เขียนกับหัวย้ายประสาทหน่อยหนึ่งนะครับ นี่เหมือนกัน เขียนไปจนครบ8มุมนะครับ8มุมนะ เขียนให้มันติด มา นะครับก็เสร็จสิ้นแล้วนะเป็นยันในลักษณะนี้นะครับสำหรับคาถาเสกเนี่ยก็ได้ถามเข้ามาบ้างพอเป็นวิทยาทานว่าก็มีคาถาคือยันต่างๆเนี่ยบอกว่าเลยนะฮะว่าคาถาเนี่ยส่วนใหญ่ยันนะเขาลงอะไรก็ต้องเสกอันนั้นนะเช่นมะอาอุเสกด้วยมะอาอุนะแล้วก็มีนะโสทายะโมโสทายะพุทโสทายะทาโสทายะยะโสทายะ มะโสทายะอะโสทายะมิโสทายะแล้วก็มีพุทธังปิดพระเจ้าแผงฤทธิ์ปิดด้วยพุทธังธรรมังปิดพระเจ้าแผงฤทธิ์ปิดด้วยธรรมังสังฆังปิดพระเจ้าแผงฤทธิ์ปิดด้วยสังฆังอันนี้คือหลวงปู่จันทร์เนี่ยท่านเป็นพระที่มีความเชื่อมั่นนะเข้มขลังนะครับก็จะไม่ค่อยได้ใช้อะไรพิสดารนะไอ้คำว่าพิสดารเนี่ยมันสำหรับคนที่ซับซ้อนนะครับหรือคนที่ เขาเรียกว่ายังไงคือต้องการสูตรพิเศษนะบางที ความพิสดารเนี่ยความรู้บางอย่างมันอาจจะทำร้ายตัวเองก็ได้นะบางคนเขามั่นเขาใช้กับบางคาถาสั้นๆเนี่ยเขาก็ทำฤทธิ์ทำอะไรได้เขาเข้าเอกคตาได้เนาะทีนี้นะครับก่อนที่จะจากกันไปเนี่ยอยากจะฝากคติสอนใจนิดนึงนะครับเนื่องจากหลวงปู่จันทร์เนี่ยประวัติท่านเนี่ยเคยเป็นเสือมาก่อนนะเคยเสือปล้นมาก่อนแต่สุดท้ายแล้วก็ได้หันหน้าเข้าร่มกาสาวพัสนะครับ ก็เปรียบประดุจนะคนที่คิดถึงความไม่แน่นอนได้ไวนะแล้วก็ภายหลังเนี่ยท่านก็สร้างผลงานในการพัฒนาวัดนางหนูมาจวบจนถึงปัจจุบันนะฮะคนก็รู้จักวัดนางหนูรู้จักหลวงปู่จันทร์นะครับดังพุทธสุภาษิตที่ว่ายัสสะปาปังกตังกัมมังกุสเรนะปีตีติโสมังโรกังปภาเสติ อัปพามุตโตวจันทิมา เขากล่าวกันว่าบุคคลใดเคยทำกรรมไม่ดีไว้ แต่กลับตัวได้หันมาทำดีบุคคลนั้นย่อมทำให้โลกแจ่มใสเหมือนดังดวงจันทร์อันพ้นจากเมฆหมอกนะครับก็ฝากไว้นะใครที่กำลังทำตัวไม่ดีอยู่นะฮะก็รีบกลับตัวซะนะครับเรายังสามารถมีโอกาสที่จะกลับตัวและเปลี่ยนชีวิตใหม่ให้ดีขึ้นได้นะครับคลิปหน้าจะเป็นยันอะไรนะครับโปรดติดตามได้ ในศิลปะเวทครับผม